สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับบิ๊กรีวิวหนังนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกับขุนพันธ์3นะฮะ เป็นภาค 3 ปิดจบไตรภาคที่หลายคนรอคอยนะครับผมแล้วผมบอกเลยว่า
วิชาอาคมของท่านสำรองใช้ไว้ อย่างดียิ่งมาก
คุ้มค่าตั๋วแน่นอนทุกคนคือเป็นหนังที่อลังการงานสร้างจัดเต็มมากเรียกได้ว่าเป็นหนังที่สเกลสูงสุดตั้งแต่แบบว่ามีขุนพันธ์มาเลยนะ
จะอยู่ดีครับท่าน มึงเหนียวนักใช่ไหมขุน
คือเป็นจักรวาลที่แบบว่าโอ้โหนี่คือจักรวาลซูเปอร์ฮีโร่ไทยอ่ะ คือมีทั้งแบบว่า
เมื่อเวลามันมาถึง
เวทมนต์ไสยศาสตร์แฟนตาซีนะฮะ
ทุกอย่างมีเสื่อมลง
ไปจนถึงการแบบพูดถึงเรื่องคาถาอาคมอะไรต่างๆ
ไม่มีสิ่งใดคงทน ได้
แล้วก็ตัวละครที่มีอยู่จริงอะไรเงี้ยนะครับที่แบบว่า
เราเป็นแค่เด็กชายเดี่ยวเท่านั้นนะ อย่าลืมนะว่าท่านขุนเองก็เคยมีคดีที่เคยเป็นพวกเดียวกับพวกมัน
เอามาใส่ความเป็นแฟนตาซี แล้วก็มีการไล่ล่ามีแอคชั่นอะไรต่างๆ คือมันมากนะฮะเดือดมาก
พวกเขาไม่ได้เกิด
และภาคนี้ยาวกว่าทุกภาคที่ผ่านมาด้วยคือภาคก่อนๆอาจจะชั่วโมงกว่าๆแต่ภาคนี้ล่อไป2ชั่วโมงกว่า
ที่นี่ ท่านขุนไม่มีอำนาจต่อรอง
แต่ผมบอกเลยนะเพลินมากๆนะฮะ คือทุกฉากเนี่ยมันแบบ
ขบวนการโค้ทดำยังแข็งแกร่งอยู่มาก
ดูแล้วแบบ เอ้ยสนุกไปหมดเลยนะฮะ มีความ entertain คนดูแล้วก็มีความร่วมสมัยอยู่นะฮะ
ถึงแม้เสือฝ้ายจะตายจากไปแล้ว
แล้วผมก็รู้สึกว่า
มีแต่ท่านขุน ที่รู้จักท่านอยู่
เขาเนี่ยมีความตั้งใจในการสร้างงาน production ต่างคือปราณีตมากนะฮะคือผมรู้สึกเลยว่าเขาแบบคือบรรจงในการสร้างมาหลายปีนะครับเพื่อที่จะ
ขอโทษนะครับคุณหลวง ลาคุณจากสงกรานต์ไม่ได้ อนุนไม่สบาย
ทำให้เรื่องนี้ออกมาสำเร็จนะครับ
พี่ไม่ทำงานไม่ได้
คือผมก็ดีใจมากๆเลยที่แบบในที่สุดก็มีสักทีหนึ่งนะครับ หนังไทยที่เรียกได้ว่าเป็นหนังที่เป็นแบบแนวซูเปอร์ฮีโร่นะฮะ หลังจากที่เราจะเห็นในจักรวาลมาเวลเราจะเห็นในจักรวาล DC อย่างเงี้ย เฮ้ยในประเทศไทยเป็นแบบไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยแหละขุนพันธ์นะฮะ คือผมรู้สึกว่าเป็นหนังไทยที่ คุณไม่ต้องดู2ภาคมาก่อน คุณก็สามารถดูสนุกได้อะนะ คุณจะไปดูตามเก็บทีหลังก็ยังได้เลย แต่ว่าคนที่ดูมา2ภาคมาก่อนผมบอกเลยนะ
ผมเป็นโจรตลอดชีวิต
ภาคนี้จะยิ่งแบบจัดเต็มกว่าเดิมอีกนะคือเต็ม
จะให้กลับหลังคงไม่ได้
steam เต็มเหนียวจริงๆนะฮะ เรียกได้ว่าแบบปล่อยของไม่ยั้งเลยจริงๆนะฮะ
เสียใจด้วยนะครับ ท่านบังคับให้ผมไม่มีทางเลือก
ทั้งในแง่ทางเทคนิคงานสร้างต่างๆ อย่างที่ผมบอกนะฮะ แต่ในแง่ของนักแสดงก็เช่นกัน เพราะว่านักแสดงเนี่ยที่มาคือแถวหน้าทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นอนันดาเอเวอริงแฮมที่ยังเป็นขุนพันธ์ได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็ยังมีมาริโอเมาเลอร์ซึ่งแบบบทของ
จะเป็นยมบาล
เสือมเหสวนของมาริโอเนี่ยผมเซอร์ไพรส์มาก คือแบบมีเสน่ห์มากแล้วแบบคือผมไม่อยากจะนึกว่าเป็นผู้ร้ายเลย ผมรู้สึกว่าเป็นพระรองอ่ะจริง คือดูแล้วแบบว่ามีแบบความแพรวๆมีความว่องไวมีเล่ห์กลบางอย่าง คือผมรู้สึกว่าเขาดูมีความฉลาดมีความเป็นปัญญาชนน่ะแล้วก็มีการปู character ได้อย่างดีมากเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ยังมีโตโน่ภาคิน ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าโตโน่คือ method acting นะคือแบบว่าเรียกได้ว่าเป็นเสือดำตลอดจนถึงถ่ายจบเลยนะฮะ คือแบบเขาเล่นดีมากเลยรอบนี้ การที่แบบเขา acting ต่างๆ แล้วรู้สึกว่าเขาแบบมี inner ที่ดูแบบว่า ราศีออกมากเลยนะครับ รัศมีออกมากเลยในความเป็นแบบว่าเป็นตัวร้ายแบบถึงแม้ว่าจะเป็นตัวร้ายแบบแบนๆนิดนึงนะในเชิงแบบร้ายๆอะไรเงี้ย แต่แบบก็ดูมีความแบบ character ที่ดูดีงามอ่ะนะครับ คือผมรู้สึกว่ามันมี backstory บางอย่างที่น่าสนใจ ซึ่งคุณต้องไปดูเอง แล้วก็รวมถึงฟ้าสาริกา แล้วก็น้องเอมภูมิพัฒน์เนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาด้านการแสดงเช่นกันนะครับ เรื่องนี้ต้องชมพี่โขมก้องเกียรติขมสิรินะที่เป็นผู้กำกับที่ยังสามารถนำพาตัวละครแล้วก็โลกจักรวาลของความเป็นขุนพันธ์เนี่ยไปได้ไกลกว่าเดิมในทุกๆภาคเลยนะครับ ภาคนี้คือเรียกได้ว่าแบบก้าวไปอีกเลเวลหนึ่งเลยอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เห็นหนังไทยที่เป็นหนังสเกลสูงอย่างนี้ สนุกอย่างนี้แอคชั่นเดือดๆอย่างนี้มานานแล้ว บางซีนผมแบบนึกย้อนไปถึงความ องค์บากภาคแรกเลยนะฮะนึกถึงความคลาสสิกที่สหมงคลฟิล์มเขาเคยมีมานะครับคือผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นหนังไทยที่แบบว่าเป็นสไตล์ไทยจริงๆนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ น่าสนับสนุนมากจริงๆการ mix เสียงการอะไรต่างๆคือแบบว่าโอ้โหยิงป้องปังป้องปังชงฉากไม่ได้ยิงอย่างเดียวโอ้โหสักพักมีจระเข้โผล่มาหนีเสือปะจระเข้ทุกคน นะฮะแล้วยังมีแบบว่าเฮ้ยเป็นกึ่งแฟนตาซีกึ่งซอมบี้อะไรอย่างงี้ก็มีนะฮะคุณต้องไปดูเองว่าเป็นยังไงหรือเป็นกึ่งผีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผีสางหรือเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันรวมหลายๆแนวเข้าไปไว้ด้วยกันซึ่งแบบว่าถ้าทำไม่ถึงอ่ะหรือทำไม่ดีมันก็เละได้เลยนะแต่ว่าเรื่องนี้สามารถที่จะสร้างความบันเทิงได้อย่างแบบว่าจัดเต็มคือมันถึงนะฮะแล้วแบบว่าดูไปถึงช่วงท้ายเนี่ยก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆรู้สึกว่าโอ้โหนี่คือแบบว่ามันขนลุกขนพอง energy แบบว่าโอ้โหที่สุดเลยนะฮะผมได้ยินว่ารอบสื่อโรงสี่โรงที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยโอ้โหปรบมือกันยาวนานมากเลยซึ่งผมได้ไปอยู่ในโรงเล็กอะผมรู้สึกเสียดายมากเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะแบบว่าอยู่ในโรงนั้นกับเขาอะที่แบบว่าได้เห็นถึงความแบบเขาเหนื่อยยากมาเพื่อสร้างเรื่องนี้กันแทบตายอะไรเงี้ยทีมงานนักแสดงอะไรต่างๆคงปรบมือกันเฮ เฮแบบที่ทุกคนในโรงเฮไปด้วยกันน่ะเหมือนหนังอินเดียอะไรเงี้ยเหมือน RRR อะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเนี่ยเราต้องการอย่างเงี้ย moment แบบเนี้ยนะฮะอยากจะไปอยู่ร่วมกับเขาด้วยก็เสียดายเหมือนกันนะฮะแต่ anyway ก็ไม่เป็นไรหรอกก็รู้สึกว่ายังไงก็ตามหนังมันก็ยังทำงานด้วยตัวมันเองได้อยู่ดีนะครับผมก็ยัง enjoy กับมันมากนะต่อให้โรงผมมันจะอาจจะไม่ได้ hype ขนาดนั้นอาจจะแค่ปรบมือกันตอนจบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่รู้สึกว่าบรรยากาศในโรงก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอินกับหนังได้มากขึ้นไปด้วยนะครับฉะนั้นก็ถ้า ผู้จัดหรือว่าคนที่เชิญผมมาดูผมเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าถ้ามีหนังไทยเรื่องต่อๆไปก็ช่วยเชิญผมไปที่โรงดีๆหน่อยนะฮะโรงสี่อะไรอย่างงี้ <laughs> แต่รวมๆก็ผมก็ยังสนับสนุนนะครับเดี๋ยวจะไปดูอีกรอบนึงนะฮะจะไปดูโรงปกติจะตีตั๋วไปดูจากจะพาที่บ้านพาพ่อแม่ไปดูเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักเรื่องขุนพันธ์กันเป็นอย่างดีนะครับ อย่างผมเนี่ยก็โตมากับเรื่องขุนพันธ์แบบชอบไป search อ่านตามวิกิพีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแบบไปตามอ่านตาม Google ว่าเอ้ยมันมีเสือนั้นเสือนี้ทำไมมันต้องเรียกตัวเองว่าเสือวะอะไรเงี้ยนะฮะทำไมผู้ร้ายทำไมตำรวจมันต้องแบบว่าฆ่าคนขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยนะฮะก็อ่านไปสนุกไปแต่ว่าพอได้เห็นเป็นหนังจริงก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเติมเต็มจินตนาการดีนะครับฉะนั้นก็ ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็น่าจะรู้จักตัวละครเหล่านี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวัยเด็กหน่อยหรือวัย Gen Z อะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเฮ้ยลองเปิดใจแล้วลองไปดูเรื่องนี้ผมบอกเลยนะไม่เชยทุกคนคือมันเป็นหนังที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าอยากจะไปตามต่อภาคอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ฉากเฉิกของมันเนี่ยผมบอกเลยนะไม่แพ้งานต่างประเทศเลยทุกคนคือ CG เอยอะไรเอยผมว่าเขาตั้งใจทำมากๆจริงๆนะแล้วก็โดยเฉพาะงาน Production Design ต่างๆเนี่ยคือเฮ้ยไปสุดมากนะครับรวมถึงงาน costume รวมถึงงานออกแบบท่าทางการแสดงคิวบู๊ต่างๆนะฮะก็ถือว่ามีความแบบว่าจัดเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะคือเสียตังค์ยังไงก็คุ้มอ่ะแล้วถ้าดูในโรงมันก็จะได้ความอึกทึกโครมตามสไตล์หนังที่ควรจะเป็นอ่ะ นะฮะฉะนั้นผมก็เชียร์มากๆ ให้ไปดูกันเยอะๆนะครับสำหรับขุนพันธ์ภาค 3 นะฮะเดี๋ยวเข้าโรงแล้ววันที่ 1 มีนา และนี่คือบิ๊กรีวิวหนังใครที่ชอบรีวิวผมก็อย่าลืมกดติดตาม follow กันนะครับ